จะฟังฉันบ้างไหม เรื่องเลวเรื่องไร ใครได้ฟังก็คงหัวเราะร่า
ช่างนานเสียบจนได้คว้าช่างไฟคนนั้นเสียบสายไฟผิด
ช่างไฟ เชี่ยวชาญเรื่องไฟ ผิดได้ยังไง
ช่างทำผิด เพราะมัวเมอ เพราะชีกอ เพราะมองเพลิน ผู้หญิงเข้ามาลมแรงจากฟ้าพัดกระโปรงเปิด
ฟ้าสีครามเมฆมีเท้าสองปุย สวยสองปุยอยู่ที่เขาที่เราตุยฟ้าที่แสนงามแฟนแม่เขาเป็นร้อยคน ปุยคือปุยตุยจะสุดเพราะเราดู
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุน
เจ้าก็เป็นคนเข้าผู้ผิดให้ข้า ว่าเจ้าต่างหากเป็นฝ่ายผิด
รอบตัวเอง
ฉันเนี่ยนะผิด
ใช่ มันผิดตั้งแต่เฉลียงแล้ว มันมาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่
ข้า อีกอย่าง ตอนนี้พ่อของเจ้า เชื่อใจข้ามากที่สุด
ท่านมันเลว ท่านหักหลังพันหนึ่งทั้งทั้งที่เขาไว้ใจท่าน
ข้ามีเหตุผลในทุกๆด้าน
เหตุผลอะไร เหตุผลอะไรถึงกับต้องทำร้ายเพื่อน ไปสิ ไป